แก่ข้าในกาลปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา อีกวิริยะภา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรี ประโยชน์ทวี แก่ข้าและประเทศไทยเถิด
ปัญญาวุฒิกเรเตเต ทินโนวะเทนะมามิหัง เราต่อไปขอ นิมนต์พระนิสิต ชั้นปีที่4ได้ถวายพานพุ่ม สักการะ ท่านประธาน และต่อด้วยนิสิตปีที่3ปีที่2ปีที่1นะครับ และติดตามด้วยหลักสูตร บสสและบบสนะครับ
ขอโอกาส ท่านอาจารย์ ผู้บริหาร เจ้าหน้าที่นิสิต บรรพชิตทุกๆรูป ขอเจริญพร ผู้บริหารท่านอาจารย์ เจ้าหน้าที่ ที่เป็นคฤหัสถ์ ทุกๆท่าน ในวันนี้ ทางมหาวิทยาลัย ได้กำหนด ให้เป็นวันปฐมนิเทศ และวันไหว้ครู ของ นิสิต หลักสูตรพุทธศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาพระพุทธศาสนา ในโครงการพุทธศาสตร์บัณฑิตสำหรับพระสังฆาธิการ และครูสอนพระ ปริยัติธรรม รวมทั้ง หลักสูตรการบริหารกิจการหลักสูตรประกาศนียบัตร การบริหารกิจการคณะสงฆ์ และ หลักสูตรประกาศนียบัตร พระสอนศีลธรรม ที่เรียกย่อๆว่า ปสส และ ปบส ทั้งสิ้น 3 หลักสูตร กำหนดในวันนี้เป็นกิจกรรม 2 กิจกรรมด้วยกัน จึงมีการประกอบ พิธี 2 พิธี พิธีแรก ก็เป็นเรื่องของ การ ประกอบพิธีในการไหว้ครู พิธีที่ 2 ก็ เป็นพิธีปฐมนิเทศ ในคราวเดียวกัน โดยปกติแล้วพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพปัญญาสุธี รองอธิการบดีวิทยาเขตนครศรีธรรมราช จะมาเป็นประธานในพิธี แต่สืบเนื่องจากว่า วันนี้ท่านติดภาระธุระกิจของคณะสงฆ์ ไม่สามารถที่จะ มาเป็นประธานในพิธีและกล่าวให้โอวาทได้ จึงมอบหมายให้ กระผม ได้เป็น ผู้แทน ในการ ประกอบพิธีทั้งสองพิธีดังกล่าวนั้น กล่าวถึงพิธีของการไหว้ครู ซึ่ง เราก็ถือปฏิบัติกันมา ช่วงหลังๆนี่ทุกปี ก่อนแต่นี้นี่ ในหลักสูตรเนี่ย ไม่ได้ปฏิบัตินะครับ ก่อนแต่นี้เนี่ย แต่หลังจากที่ปี 2551 52 52 นะครับ ประกอบพิธีนี้มาทุกปีติดต่อกัน จนถึงปีนี้ ประกอบพิธีไหว้ครู ทีนี้พอไหว้ครูถึงนี่ เราก็นึกถึงในสมัยที่เป็นนักเรียน อยู่โรงเรียน เราจึงกล่าวคำในการประกอบพิธีไหว้ครูเหมือนกับที่ท่านทั้งหลายได้กล่าว ซึ่งเป็นคำที่ หม่อมหลวงปิ่นมาลากุลหรือ เจ้าพระยาสุธรรมมนตรีผมจำไม่ได้นะท่านได้ประพันธ์ไว้ แต่ว่าประพันธ์ไว้สำหรับ เด็กนักเรียนนะเด็กนักเรียนในโรงเรียนประถมมัธยมการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือในระดับอาชีวศึกษา แต่ว่าเวลาเราไปดูการไหว้ครูเนี่ยนะ แต่ละระดับเนี่ยมันจะแตกต่างกันหรือแต่ละกลุ่มจะแตกต่างกัน อย่างเช่นการไหว้ครูมโนราเนี่ย เขาก็ไหว้ครูนะ แต่เขาไม่ได้ไหว้เหมือนกับที่เราไหว้ใช่ไหม ผมก็ไม่ได้ ผมก็ชอบดูมโนราเหมือนกันนะสมัยเด็กๆเพราะว่าบ้านเราก็ส่วนใหญ่ก็ เกี่ยวกับวัฒนธรรมท้องถิ่นก็มโนราหนังตะลุงซึ่งแตกต่างกันนะไหว้ครูก็มีการ ว่าเหมือนคล้ายๆกับโฉลกคล้ายๆกับคำมโนราซึ่งไม่ใช้เหมือนกับที่เราใช้ หรือแม้แต่หนังตะลุงเขาก็มีการไหว้ครู หรือแม้แต่หมอใช่ไหม หมอยาแผนปัจจุบันหรือแผนโบราณส่วนใหญ่ก็จะเป็นแผนโบราณ หรือแม้แต่หมอนวด หมอนวดหมายถึงหมอนวดแผนโบราณนะครับที่เขานวดกันจริงๆที่วัดศาลามีชัยอะไรทำนองเนี้ย เขาก็มีการไหว้ครูแต่ไม่ได้ไหว้อย่างนี้ นะ หรือแม้แต่ เกี่ยวกับเรื่องของช่างต่างๆเนี่ยก็จะมีการไหว้ครู แต่การไหว้ครูของเขาเหมือนกับการกล่าวถึงสัสดีใหญ่สัสดีน้อยเคยได้ยินใช่ไหมกขกกาอะไรก็ไม่รู้แหละนะมันก็น่าฟังดีอะนะ มันเหมือนกับไร่แล้วก็ กาบฉบังกาบยานีแล้วมีห่อโครงอะไรทำนองเนี้ย เหมือนกับไร่ นะไร่ยาวอะไรทำนองเนี้ยนะ ว่าด้วยสัสดี แต่นั่นหมายถึงว่าคฤหัสถ์ชาวบ้านเขา แต่พอในวงการของพระเราเนี่ย นะ เราจะว่าอย่างนี้ไหม นะผมเคยอยู่ภาคกลาง นี่เขาก็มีการจัดไหว้ครูเหมือนกัน ผมอยู่จิตภาวันมีพระประมาณ 1,500 รูปปี 2527 28 ที่ตรงนั้นจนถึง 2532 ก็มีการไหว้ครู แต่ไหว้ครูก็ไม่ได้ไหว้กันอย่างนี้นะเขานำบท นมัสการพระอรหันต์8ทิศ สัมพุทเทอะไรนะ สัมพุทโธติปะทังเสโท นิสินโน นั่นน่ะเนี่ยเขาก็จะว่าคำอย่างนี้ครับ ของเราก็น่าจะใช้ได้นะผมว่านะเพราะว่าคำอย่างนี้เสร็จ ก็จะมีการ หลวงพ่อกิตติวุฒโธนะท่านก็มาให้โอวาทมาให้อะไรก็ทำนองเนี้ยกล่าวคำนมัสการอรหันต์8ทิศ นะให้มาปกป้องแล้วมันอย่างเช่นพระอะไรนะ พระโกณฑัญญะนั่งอยู่เบื้องหลังพระพุทธเจ้าอะไรทำนองนั้นนะให้มาอยู่เบื้องหลังเราอะไรทำนองว่ามันรู้สึกว่ามันขลังมันศักดิ์สิทธิ์มัน นะ เนี่ยก็อยากจะผ่านไปทางท่านชัดชัยดูนะถ้าหากว่า ต่อไปไหว้ครูจะกล่าวเป็นนมัสการพระอรหันต์8ทิศดีไหม นะ อรหันต์8ทิศซึ่งนิยมกันนิยมนี่ที่วัดพระธาตุนะครับที่ข้างบนน่ะนะ ข้างล่าง ที่เป็น ที่เขาเรียกพระเวียนนะใช่ไหมพระเวียน ที่ต่ำกว่า กล้องไฉนนะจะมีพระเวียน8รูปนั่นแหละอรหันต์8ทิศนะก็มานมัสการกันดูนะผมว่าก็น่าจะเป็น พุทธประเพณี หรือประเพณีเชิงพุทธของเราอันนี้ก็เสนอไว้จากที่ว่าเรานำเหมือนกับ ที่การศึกษาขั้นพื้นฐานเขาใช้กันเนี่ยนะ แต่ว่าต้องไปเข้าใจในความหมายอันนั้นว่ามันคืออะไรต้องอธิบายให้ได้สมัยผมเป็นสามเณรผมก็ฟังแต่เขาก็ไม่ได้อธิบายนะ แล้วหลวงพ่อกิติวุฒโธก็เอามาจากไหนไม่รู้ก็ผมเข้าใจว่า ท่านน่าจะเอามาจากวัดพระมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ เพราะท่านก็อยู่ที่นั่นเป็นประธานมูลนิธิอภิธรรมมหาธาตุ นะก็คงจะนำมาจากที่นั่นวัดพระมหาธาตุก็เอามาจากที่ไหน ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะมันน่าจะต่อกันมาหรือใครเป็นคนต้นคิดเรื่องนมัสการพระอรหันต์8ทิศเนี่ยนะ ก็น่าคิดนะอันนี้ก็ให้ ให้ข้อเสนอแนะไว้ ว่าในครั้งต่อไปถ้าหากว่าเปลี่ยนจาก เนี้ยที่เราว่ากันเนี่ยนะที่ฆราวาสเขาแต่งให้เด็กเขาว่าเนี่ยเราในฐานะที่เป็นพระ นะมานมัสการ พระอรหันต์8ทิศกันดีไหมนะหรือว่าต่อไปก็อาจจะมีการประกวดประขันแต่งกลอนพระอรหันต์8ทิศหรือแต่งบทความเรื่องพระอรหันต์8ทิศกันดีไหม เพราะว่าตอนนี้เราชักจะลืมหมดแล้วใช่ไหมพระ โมคคัลลานะพระขวัมปติพระโกณฑัญญะ ชักจะลืมจำได้แต่ชื่อนักฟุตบอลกัน แต่ว่าพระอรหันต์สีติมหาสาวกเนี่ย จำชื่อไม่ค่อยได้เพราะว่า ไม่ค่อยจะได้กล่าวอ้างกันนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในฐานะที่เราเรียนในมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยของเราก็น่าจะ ปรับเปลี่ยนในเรื่องของอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปสู่ในทางที่ดีนะเราเรียกว่าเป็นเรื่องของการพัฒนานะครับ สำหรับ หลักสูตรอื่นๆก็ได้ประกอบพิธี ไหว้ครูไปแล้วครับ ที่เป็นฝ่ายทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ในหลักสูตรปริญญาตรีเช่น หลักสูตรพุทธศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาสังคมศึกษาหลักสูตร รัฐศาสตร์บัณฑิตนะครับในระดับปริญญาตรีก็ได้ประกอบพิธีไหว้ครูเมื่อครั้งก่อนที่ผ่านมาแล้วหลักสูตรเรานี่หลักสูตรสุดท้าย ผมเข้าใจว่าน่าจะ หลักสูตรปริญญาโทจะไหว้ครูหรือเปล่าแต่ก็ยังไม่เคยเห็นหลักสูตรปริญญาโท ไหว้ครูเพียงแต่ว่ามาประชุมกันแนะนำกันแล้วก็หายกันไปนะจะประกอบพิธีอีกก็ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่า ครูนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากในเรื่องของการแนะนำพร่ำสอนในเรื่องของการถ่ายทอดองค์ความรู้แต่ว่าพอมาเป็นครูในระดับมหาวิทยาลัยนี่เขาก็ไม่ค่อยเรียก